สวัสดีค่ะ เป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์แบบนี้นะคะบรรยากาศคึกคัก 5 โมงเย็นนะคะ มาเจอกันใน Startup Marketplace นะคะ ที่เพจของเฟื่องนะคะลดา Ladies of Digital Age ค่ะ แน่นอนนะคะ เราจะมี Startup หลากหลายสายนะคะ มานั่งพูดคุยกันให้เห็นถึงธุรกิจ ให้เห็นถึงความสามารถของคนไทยนะคะ ว่าคนไทยเนี่ยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก มีบริการหลากหลายที่น่าสนใจ น่าใช้และที่สำคัญนะคะ มีโปรดีๆ ที่จะมาบอกต่อให้กับทุกๆคนที่รับชมกันอยู่ด้วยนะคะ มาในสัปดาห์นี้เราจะมาพูดคุยกันถึงสตาร์ทอัพแพลตฟอร์มของคนไทยที่เขาเรียกได้ว่าโปรดีกว่าจ่ายน้อยกว่าเมื่อใช้ผ่านแอปของคนไทย แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่มันเคยกระปุกกระปิกกระจุกกระจิกอยู่หลาย ๆ ที่เนี่ยก็จะมีสตาร์ทอัพที่มาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้รวบรวมจบครบในที่เดียว แล้วก็ได้ส่วนลดต่าง ๆ ดีกว่าด้วย แล้วก็ง่าย เขาเรียกว่าแบบตอบโจทย์ทุก ๆ อย่างเลยนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ อย่างที่บอกเรามีสตาร์ทอัพ 4 เจ้าเหมือนกันนะคะ ที่จะมานั่งพูดคุยกันกับเรานะคะ ไปมุมกว้างได้เลยค่ะจ้า เย้ นั่งกันอยู่ตรงนี้นะคะ หลากหลายท่านเดี๋ยวจะให้แต่ละท่านแนะนำตัวกันเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อจุนนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เลิศใฝ่คุณธรรมนะครับ เป็น CEO และ Co-founder ของ Condothai นะครับ Condothai เป็นแพลตฟอร์มในการเช่าและขายคอนโดนะครับที่ช่วยให้เจ้าของปล่อยห้องได้เร็วขึ้นนะครับ และในขณะเดียวกันเราก็เพิ่มช่องทางให้กับลูกค้า ในการมีตัวเลือกเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเช่าระยะสั้น 1 เดือน 3 เดือน หรือ 6 เดือน รวมถึงเลือกแบบเลี้ยงสัตว์ได้ จ่ายน้อยอยู่คือประกัน 1 เดือนก็สามารถเข้าอยู่ได้ จ่ายผ่านบัตรเครดิต หรือว่าต้องการต่อรองราคากับเจ้าของคอนโดไทยก็สามารถตอบจบครบในเว็บเดียวนะครับ และนอกจากนั้นคือเรายังทำงานร่วมกับเอเจนต์มืออาชีพ ที่เขาปัจจุบันมีความรู้ความสามารถ และมีเวลาว่าง สามารถนำเวลาว่างของเขา มาทำงานร่วมกับเราสร้างรายได้เสริม รวมถึงบุคคลที่เป็นนักเรียน หรือพนักงานออฟฟิศสามารถแนะนำลูกค้ามาใช้บริการ Condothai ก็สามารถสร้างรายได้ 50% ของคอมมิชชั่นจาก Condothai ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณจุนนะคะ คิดอะไรไม่ออกเรื่องคอนโดก็ไปที่ Condothai ก่อนเลย คิดว่ามีครบตอบโจทย์หลาย range ราคา หรือว่าทั้งเช่า ทั้งซื้อทั้งขายนะคะ คิดถึง Condothai นะคะ pain point เป็นยังไงคะ แล้วก็ตอนนี้ใช้บริการได้ทางไหนบ้าง เว็บไซต์อีกรอบหนึ่งได้ค่ะ
ครับผมสำหรับ Condothai นะครับก็คือ Condothai อะครับคือเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะครับที่เป็นแพลตฟอร์มในการ matching ความต้องการของคน 4 กลุ่มนะครับ
อืม
ซึ่งกลุ่มแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นกลุ่มของเจ้าของห้อง แน่นอนเจ้าของห้องอะครับเมื่อเขาซื้อห้องมาแล้วนะครับเขาต้องการผลตอบแทนของการลงทุนของเขา ไม่ว่าจะเป็นการเช่าหรือว่าการขายนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้แน่นอนสิ่งที่เขาอยากได้คือเขาอยากได้ให้ปล่อยห้องเขาให้ได้เร็ว เพื่อได้ผลตอบแทนเขาได้มากที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ
แพลตฟอร์มของ Condothai จะช่วยให้ ให้เขาปล่อยห้องได้เร็วเพราะว่าเรามีคนที่แนะนำห้องเขาเป็นจำนวนมากรวมถึงเจ้าของห้องไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย
อืม
เนื่องจากเรามี Condothai ไรเดอร์ที่เป็น agent มืออาชีพคอยบริการตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะครับ
ค่ะ
ต่อมาคนกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่เป็นลูกค้าที่ต้องการหาซื้อหรือหาเช่านะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ของเราช่วยเขาเพิ่มเติมช่องทางอย่างเช่นจากเดิมในสัญญาปกติจะเช่าได้แต่1ปีเท่านั้น
ค่ะ
ตรงนี้ของเราสามารถทำระยะสั้นได้1เดือน 3เดือนหรือ6 เดือนก็ได้
อื ม ค่ะ
รวมถึงสามารถหาคอนโดที่เลี้ยงสัตว์ได้จ่ายเงินประกันเพียง1เดือนก็เข้าอยู่ได้หรืออยากจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตรวมถึงถ้านิสัยคนไทยคือชอบต่อรองราคาเราก็สามารถทำได้นะครับต่อมากลุ่มคนที่3คือคนที่มีอาชีพเป็นเอเจนต์อยู่ปัจจุบันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ปัญหาของเขาคือปัจจุบันคือเขาไปเปิดห้องแล้วก็คือเปิดแล้วลูกค้าก็ไม่จบสักทีนะครับคอนโดไทยเลยเอาเวลาว่างและความสามารถของเขามาช่วยบริหารและสร้างรายได้ให้เขาอีกช่องทางหนึ่งจากเดิมลูกค้าของเขานะครับ
อืม
และอีกคนกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มคนที่ใหญ่ที่สุดคือกลุ่มคนบุคคลทั่วไปที่เขามีเพื่อนมี connection หรือว่ามีรูปแบบต่างๆสามารถเป็นเพียงแค่คนแนะนำ ที่จะแนะนำลูกค้าให้มาใช้บริการกับ Condothai นะครับโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับคอนโดไม่ต้องมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการปิดการขายการทำสัญญาใดๆทั้งสิ้นเพียงแค่แนะนำว่าเพื่อนอยากจะเช่าคอนโดเมื่อไหร่สิ้นสุดเมื่อไหร่แค่นั้นเดี๋ยว Condothai มีทีมงานมืออาชีพจัดการต่อให้ทั้งหมดเลยครับ
ก็ออกมาตอบโจทย์ pain point จริงๆเฟื่องว่าดีมากเพราะว่าจริงๆก็เคยมีแบบ feeling อยากออกไปอยู่หาคอนโดอยู่ในเมืองสักแบบสั้นๆเดือน2เดือนแต่ว่าเราก็ไม่เลือกที่จะอยู่คอนโดเพราะว่าส่วนใหญ่ทำสัญญาต้องปีหนึ่งเป็นขั้นต่ำอันนี้ก็มาตอบโจทย์ตรงนี้ด้วยอาจจะแบบสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาระยะสั้นด้วยเพราะเมื่อกี้แอบเห็นซับไตเติลpresentation
ใช่ครับ
มีภาษาจีนด้วยนะคะ
คือตอนนี้
รองรับ
ต้องบอกว่าคือกลุ่มคนที่มาจะเป็นหลักก็คือว่าอย่างทางฝรั่งนะครับคือที่เป็นฝรั่งเนี่ยเขาจะมามี
ค่ะ
plan ว่าสมมุติอย่างมีภรรยาเป็นคนไทยถูกไหมครับทุกๆปีเขาต้องกลับมาเยี่ยมไทยปีละ1-2เดือน
ค่ะ อ
รวมถึงชาวเกาหืลีเขาต้องมาอยู่ที่ไทยประมาณปีละ2เดือน
ม โอ
อย่างเงี้ยครั้ บเพราะฉะนั้นคือเราจะมีเรื่องของบริการตรงนี้ไว้สำหรับคอยแก้ไขปัญหาให้เขาเลยครับผม
อืมตอบโจทย์นะคะรวมไปถึงใครแบบเป็นคนรักสัตว์รักน้องหมาน้องแมวก็สามารถเลือกคอนโดที่แบบเขาอนุญาตไม่ต้องไปนั่งควานหาเองจริงๆเป็น pain point นะบางทีคนอยู่บ้านเรามีสัตว์เลี้ยงแต่แบบพอไปอยู่คอนโดแบบทิ้งลูกไม่ลงอะ <laughs>
ต้องแอบ ต้องแอบเอาครับใช่
ต้องเอาลูกต้องแอบแล้วก็ไม่ดีนะคะก็อันนี้ก็ตอบโจทย์ไปเลยเพราะว่ามันก็มีคอนโดในไทยอยู่ที่อนุญาตให้เราเลี้ยงได้นะคะโดห้องหลักพันถึงหลักร้อยล้านเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
Condothai pain point เป็นยังไงแล้วก็อธิบายขยายความเรื่องของตัวเลขเมื่อกี้หน่อยว่าเอ๊ะ range ห้องมันแบบตั้งแต่ห้องแบบไหนจนถึง300ล้านนี่มันยังไงคะ
ครับก็คือสำหรับ Condothai นะครับก็คือสำหรับในรูปแบบของการเช่าอะครับ
ค่ะ
ก็คือการเช่าของเราจะเริ่มต้นอยู่ที่ราคาเริ่มต้น6,000 บาทนะครับ
อืม
ก็คือตรงส่วนนี้จะมีห้องอยู่ทั่วทั้งประเทศไม่ใช่แค่เฉพาะกรุงเทพนะครับเชียงใหม่ภูเก็ตระยองพัทยา
ค่ะ
ขอนแก่นอะไรเงี้ยมีหมดนะครับและทุกจังหวัดเราจะมี
อือหือ
Condothai ไรเดอร์ของเราวิ่งอยู่ในจังหวัดนั้นอยู่แล้วนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับ
อื ม
Condothai จะมีห้องอยู่ในระบบประมาณ 17,000 กว่าห้อง
ค่ะ
นะครับและคือเราทำงานร่วมกับผู้ที่แนะนำลูกค้ามาให้เราประมาณ 1,500 กว่ารายนะครับ
โอ้
แล้วก็มี Condothai ไรเดอร์ที่คอยวิ่งปิดงานและเป็น agent มืออาชีพอะครับอยู่ประมาณ100กว่าท่านนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้คือจุดเด่นของเราคือเราสร้างตัวเลือกเพิ่มเติมให้กับลูกค้า คือเรามองเห็นปัญหาว่าลูกค้าเนี่ยชอบจ่ายเงินน้อยกว่าเวลาจะเข้าอยู่นะครับก็คือจ่ายค่าประกันเดือนเดียวรวมถึงบางครั้งโจทย์ในการเช่าระยะสั้น1เดือน3เดือนเหมาะกับพวกนักศึกษาฝึกงานหรือบางคนที่มาทำโปรเจกต์สั้นๆ
ค่ะ อืมใช่ จริง
นะครับรวมถึงบางคนถ้าเป็นชาวต่างชาติเขาจะชอบมากเขาไม่ชอบจ่ายเงินสดเขาชอบจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับรวมถึงถ้าเป็นคนไทยนะครับคนไทยเนี่ยจะชอบเรื่องของการต่อรองราคา
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งโอเคเราสามารถต่อรองได้บนแพลตฟอร์มของเรานะครับ
ต่อยังไงคะคุยแชทกันเหรอคะ
ก็ คือสามารถคุยแชทกับทีมแอดมินแอดมินสามารถตอบได้เลยครับผมื
อ ม
นะครับและรวมถึงเรื่องของว่าหลายคนปล่อยเช่าหรือมาเช่าแล้วเนี่ยชอบกังวลกับปัญหาที่ว่าพอปล่อยเช่าเสร็จแล้วเอเจนต์ชอบหายนะครับ
อืม
คือ Condothai เรามีบริการเรื่องของ call center แล้วก็มีทีม
ค่ะ
support ทำงานทุกวันต้องเน้นว่าทุกวันนะครับ9โมงถึง4ทุ่มทุกวันผ่านทางโทรศัพท์ทาง
อืม ค่ะ อืม
Facebook ทาง LINE นะครับรวมถึงบางครั้งเนี่ยลูกค้าประมาณ
ค่ะ
10%ของเรามาจากต่างชาติ
อืม
บางครั้งเขาต้องมาอยู่โรงแรมก่อนซึ่งโรงแรมแน่นอนเริ่มต้นที่ 2-3 พันถูกไหมครับแต่ถ้าเช่ากับเราคือเดือนละหมื่นกว่าบาทตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่คือเขาไม่ดูห้องแต่เขามาดูกับเราผ่านการ
ค่ะ อืม
live tour
อื
หมายความว่าคือดูผ่านวิดีโอคอลผ่านไลน์ผ่าน Facebook หรือผ่านช่องทาง
ม ค่ะ
WhatsApp WeChat อะไรต่างๆนะครับคือมาถึงสามารถยื่นตม30และเข้าห้องพักได้เลย
โอ้โห
นั่นสามารถทำให้เขาประหยัดเวลาและประหยัดค่าใช้จ่ายลงได้เยอะเลยครับผม
พอจะบอกได้ไหมคะว่าสัดส่วนลูกค้าไทยลูกค้าต่างชาติเอาเฉพาะก่อนโควิดนี้ก็ได้ค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะอัตราส่วน
ครับ คือถ้าเมื่อคือก่อนโควิดนะครับก็คือเราจะมีลูกค้าต่างชาติประมาณ 20%นะครับแต่พอหลังจากช่วงโควิดมาช่วงนี้ต่างชาติลงมาผมเข้าใจว่าต่ำกว่า
อืม
10%ครับ
อืม
แต่ขณะเดียวกันคือมันก็เป็นผลตอบรับเชิงบวกอะครับก็คือว่าคือพอหลังช่วงโควิดอะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องมามีการทำเรื่องของ Event Training ของบรรดา agent ที่ทำงานร่วมกับเราถูกไหมครับตอนนี้คือพอโควิดเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นการ
ค่ะ
training ออนไลน์นะครับ
อืม
ซึ่งกลับกลายเป็นว่าคือการ training ออนไลน์เนี่ยได้รับผลตอบรับค่อนข้างเยอะ เพราะว่าคือทุกคนอยู่ที่ไหนก็ทำได้ เพราะบางคนคิดว่าทำอยู่ในกรุงเทพก็เป็นผู้แนะนำเราได้เท่านั้น
ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงคือเขาอยู่เชียงใหม่เขาอยู่ภูเก็ตสามารถทำงานร่วมกับเราได้
อืม
เพราะว่าเรามีห้องอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วครับ
อืม อืมประมาณนี้นะคะซึ่งจริงๆในส่วนของการเช่าแปลว่าผู้ที่เช่าเช่ากับ
ครับ
Condothai เนี่ยทางเราดูแลให้ตลอดอายุสัญญา
ครับ
หรือเปล่าคะ
คือเราดูแลทุกฝ่ายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของห้องนะครับเราก็มีทีมคอยดูแลเราเรียกว่า
อืม ค่ะ
Condothai ไรเดอร์ถูกไหมครับ
อืม
ส่วนผู้เช่าเองถ้าเขาติดปัญหาอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่อแตกน้ำแตกอะไรเงี้ยครับ
อืมใช้ฟิกซี่ไม่ใช่
คือถึ งเวลาคือเราก็ประสานงานกันต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ค่ะเออ เออ
คือเราจะเป็นคนกลางที่แบบคอยแก้ปัญหาเบื้องต้นให้ก่อน
ค่ะ
เพราะถึงเวลามันจะมีปัญหาทะเลาะกันเรื่องค่าใช้จ่าย
อ่า
ถูกไหมครับ เราจะเป็นเหมือนเป็นคนกลางให้ว่าเรื่องนี้เกิดจากการกระทำของใคร
อ๋อเป็นคน
นึกออกไหมครับแล้วจากนั้นค่อยประสานงานทีมซ่อมอีกทีหนึ่งครับผม
เป็นคนกลางให้ด้วยนะคะดังนั้นในส่วนของการเช่าก็ดูแลหลายมิติรวมถึงการขายก็มีห้องระดับเหมือนเมื่อกี้เพิ่งถามคือมีห้องระดับแบบเพนท์เฮาส์ด้วย
เป็นคนกลางใช่ ครับ อ่า ครับถ้ามุติคือสำหรับการเช่ามันเริ่มต้นที่6,000ถึงเดือนละ300,000นะครับแต่ถ้ามุติการซื้อขายก็จะมีเริ่มต้นที่1.5
300 ล้าน ค่ะ
ล้านถึงประมาณ100กว่าล้านอย่างเงี้ยครับ
อืมนะคะน่าสนใจนะคะพี่จุนค่ะ
สำหรับ Condothai นะครับก็คือตอนนี้คือของเราอะครับคือในแพลตฟอร์มของเราจะเป็นในเรื่องของคอนโดอย่างเดียวประมาณ17,000กว่าห้องอะนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คือแน่นอนคือณตอนนี้คือเราได้รับ inquiry ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วตอนนี้เองในอนาคตอันใกล้อะครับเราอาจจะต้องขยาย service เพิ่มไปถึงเรื่องของการทำเช่าบ้านขายบ้านเช่าออฟฟิศขายออฟฟิศเช่า
อืม
ออฟเช่าที่ดินหรืออะไรต่างๆ
ออฟฟิศนี่ดีนะคะ
ครับ
น่าสนใจค่ะ
ก็คือตรงส่วนนี้ครับ
ตอบโจทย์ค่ะ <laughs> ค่ะ
ตรงส่วนนี้คือตอนนี้คือมันคือเป็นสิ่งที่เรายังทำไม่ไหวเพราะว่าคือตอนนี้เองเราอาจจะยังสเกลไม่ถึงนะครับซึ่งตอนนี้เองคือของเราอะครับเราก็กำลังมองหาท่านที่แบบเป็น
อืม ค่ะ
strategic partner กับเราสามารถช่วยให้เราโตไปด้วยกันได้นะครับถ้าแบบมีไอืเดียตรงไหนสามารถคิดว่า
อืม อ ม
Condothai เป็นประโยชน์กับในรูปแบบของการทำงานนะครับสามารถเรามาจอยหรือมาลองคุยกันได้ครับผม
นี่นะคะพื้นที่ตรงนี้นอกจากจะให้หาลูกค้าแล้วหา partner ได้ด้วยนะคะรวมไปถึงนักลงทุนถ้าใครสนใจเนี่ยอยากจะมา funding สตาร์ทอัพเหล่านี้ที่เห็นมี potential นะคะก็สามารถที่จะมาให้การสนับสนุนได้เช่นเดียวกันนะคะ